Just a minute more of your time. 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 Mm.
ตึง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  ตึงตึง ไอ้เหี้ยเยอะ เยอะ เออทำไมเพลงมันจังวะ <laughs> เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ HacLiT อีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory นั่นเองนะครับผมกับการ collab Lycoris Recoil นั่นเองนะครับผมกับเกมที่ไอ้กับซีรีส์ที่ผมชื่นชอบมากนะเข้าเกมก่อนเลย โอเค วันนี้นะครับก็มีตัวละคร มาใหม่เนาะซึ่งก็เป็นตัวละคร collab นะครับผมก็คือจิสโตะแล้วก็ ทากินะนะครับเนาะแล้วก็มีเป็นใครอีกนะ มีเป็นคุรุมินะครับผมเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับผมแล้วก็มีในตั๋วกาชาอีกนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเพิ่งเปิดเกมเข้ามาเลยนะเออซึ่งเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรม collab อะไรอีกนะครับนะในเรื่องแล้วก็อันนี้เป็น part อย่าบอกนะว่า part คือ กูว่าละ part แม่งได้ชุด โอ้โห มันจะมี part กับไอ้นี่ไม่ใช่หรอ มันจะมี part กับ part เท่าไหร่อ่ะโห part แพงจังวะ โอ้พอเป็นกิจ collab แล้วมัน part แพงมากอ่ะ คืออยากได้นะชุดอะแต่ รอไว้ก่อนได้ไหม เออผมอาจจะไว้ก่อนนะชุด โอเค แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นทาคินะเนาะ ซึ่งเหมือนทาคินะมาอย่างวะ น่าจะมาปะ ไม่รู้อะเออเดี๋ยวนะ ดูในตู้ดิ ทาคินะมาอย่างทาคินะยังไม่มา มาแค่ไอ้นี่ก่อน มั้งจิซาโตะก่อนมั้ง คิดว่านะ เออ แต่ว่าตู้นี้มันอยู่ ยี่สิบเจ็ด วัน โอ้โห อยู่นะอยู่ยาวด้วย โอเค นี่ มีจิซาโตะนะครับเนาะแล้วก็ทาคินะ คือในวิกิมันมาแล้วอะในวิกิในไอเนี้ยของตัว เออ นิเกพีเดียมาแล้วอะ อืม แต่ว่า คือ จิซาโตะมีในตู้แต่ทาคินะเนี่ยอันนี้ไม่รู้ เออ ทาคินะน่าจะในอีเวนต์ป่ะ ลองลองดูดูแป๊บนึงนะ ไลครอสรีคอย <laughs> เออ โอเค ไหนดูสิ มีเป็นกิจไหม โอ้ นี่มันร้านในนี้นี่ว่าร้าน ไลโคลิโค โอ้โห ก็จะมีตัวละคร จากนี่ด้วยนะ ตัวละครจาก nikke Jam ด้วยนะครับ นิโคกาโน่มีเพชรด้วย เอาหาเพชรจากแถวนี้ก่อน มีมีไหมมีเพชรอีกไหมอันนี้คืออะไรให้เข้าอ่ะ เข้ามาก็จะเข้ามาข้างในแล้วก็เจอเพชรอีกแล้ว อ๋อเป็นเพลงไลโคลิสอ๋อโอเค อันนี้คือ อันนี้เพลงโอเคอันนี้ก็เพลง โอเคแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับเนาะร้านค้า ขอดูร้านค้าหน่อย ร้านค้ายังไม่มีตัวของ ทาคินะเนาะเอ้าแล้วทาคินะ คือทาคินะมันมีขึ้นในไอเนี่ยแล้วอะในนิเกพีเดีย หรือว่ามันต้องได้จากภารกิจวะ ก็ไม่น่าใช่ มาแต่อันนี้ไปไหนเนี่ย อ๋อเข้าทางนี้โอ้โหมีมีเข้าหลายทางด้วยสแตม login อ๋อนี่ไงคุรุมิเป็นตัวแจกอ๋อ นะครับผม login สามวันนะครับก็จะได้คุรุมิไปเลยแปลว่าทาคินะน่าจะตัวกดน่าจะมา รอบหลังแน่ๆเลยเออคิดว่านะนะครับ หรือว่ามาใน ตัวท้าทายวะ ท้าทายไม่ไม่น่าใช่ด้วยโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกดเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวเอ้าเดี๋ยวไม่ใช่จะเข้ากิจโอเคครับมาก็เดี๋ยววันนี้เรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับผมแล้วก็มีตั๋วอีกยี่สิบสองใบเนาะซึ่งเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะได้ตัวของจิซาโตะเลยหรือไม่นะครับผมโอเคก่อนที่จะเริ่มธรรมเนียมเราเหมือนเดิมสิบโรแรกจะออกหรือไม่ออกถ้าเกมรักเราไปลุย เอาแล้ว ผมลุ้นให้ได้มาก นะ เออ มา โอ้ม่วงยังไม่มาเหรอ ม่วงมาก่อนเลย โอเคโลที่ยี่สิบ ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปแลกเออมีตัวแลกเฮ้ยสีทองเอาแล้ว หรือจะมาเลย มาเลยหรือเปล่า ตัวที่ตัวตรงกลางด้วยตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้
ご命令。
น่าจะสัตว์ตัวที่ห้าที่หก
よろしくお願い。
สี่ละอันนี้ตัวที่สี่ตัวที่ห้า
火力の伝道者。
มาแล้วแอป normal นี่ไง มาแล้วปะ
これがまさしく私、ネオンです。
นี่ไงจิซาโตะ
錦千里です。
เฮ้ยโอ้คลิปจบไวอะคลิปจบไวเลย เออ คลิปจบไวเลย แล้วคือผมมีร้านแรกไม้ด้วยนะ
こんにちは。
ร้านแรกไม้ก็แลกเป็นจิซาโตะได้ไปว่า
電子補給システムです。
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ทาคินะกันนะเออ นะครับมันจะได้ครบๆน่าจะน่าจะได้ครบๆทุกคนเฮ้ยยี่สิบโรพี่น้องครับโอ้ต้องบอกว่ายี่สิบโรแค่นี้เราก็ได้ไปแล้ว กับจิซาโตะนะครับผมเนาะคือผมคงจะไม่เปิดเพิ่มนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยนะครับ ก็เปิดเอาตัวมาได้ก็พอแล้วนะครับ ที่จริงอยากได้ชุดน่ะ จริงๆ อยากได้ชุดด้วย ตรง view mode ปะนี่นี่นี่ ชุดนี้ ชุดนี้ได้ยังไงอ่ะ เออ ชุดฝึก คืออันนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันมันวิธีได้ยังไงอ่ะ เนี่ยมันบอกว่า special อ่ะ สำหรับแขกพิเศษที่มาเยือนโลกนี้ costume ของจิสโตะได้รับจากอีเวนต์นะครับ อันเนี้ย อันนี้ได้รับจากบัตรผ่าน บัตรผ่าน บัตรผ่านอีเวนต์ก็คือไอตัวของ Battle Pass เนาะ แต่อันเนี้ยมันได้จาก ได้ได้รับจากอีเวนต์
そろそろカフェの開
อ้าว ก็ต้องลองดู น่าจะเหมือนของไอ นี่ป่ะ ตอนของอีฟอะ เพราะอีฟมันก็มีสองชุดเนาะ อันเนี้ย อันนี้ได้รับจากบัตรผ่านเนาะ อันนี้ก็คือ skin ที่ต้องซื้อนะครับ กาชา skin เออ โอ้โห อีฟยังมีกาชา skin อะแม่งสุดเกิน โอเค เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาตัวใส่ใน ก็ผมน่าจะเล่นไปยาวๆจนกว่า ทาคินะจะมา เออ โอเค อ่า เอาจิสโตะใส่ เรียบร้อย sync ครับ เรียบร้อย เปิดใช้ของด้วย อัพเรียบร้อย นี่โห มาแล้ว โอเค ผมว่าคือผมอยากได้ ไอเนี่ย คือมันต้องปลดสามตัวใช่ไหม คือมันต้องปลดสามตัวครับ เพื่อที่จะปลดล็อกไอ อะไรวะ หน้า skill หน้า skill ตรงเนี้ย ล็อบบี้ skill อะ เออ เนี่ย คือมันต้องปลดสามตัวเพื่อที่จะ เอา cutscene skill เนาะ ซึ่งตอนเนี้ย สามตัวผมมีแค่ คุณยายแค่นั้นอะเออ ยายชื่ออะไรวะ เดี๋ยวหลายคนถามทำไมเรียกคุณยายลิเตอร์มันอายุเยอะใช่ไหม ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ ถ้าตอนเล่นแรกๆเหมือนจะเรียกยายยายกันเนี่ยแหละเนาะ ไม่เรียกน้องอะเรียกยายนะครับ เห็นตัวเล็กแต่เรียกยาย โอเค ก็เดี๋ยวเปิดอีกละกันนะ เออ เพื่อที่จะเอา ในตัวของ skill นะครับผมเนาะ เออ ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรอเปิดทาคินะด้วย ทาคินะแลกได้อยู่แล้ว เออ ไม่เป็นไรหรอก โอเค ไป โห ม่วงมาแต่ไกลเลย เฮ้ย มีแถม โอ้ แต่ไม่ใช่ โอ้ มีแถมแต่ไม่ใช่นะ รถที่เท่าไหร่วะเนี่ย สี่สิบ รถที่สี่สิบ มีแถมไหม เฮ้ย แล้วมันทองอย่างงี้ใช่ปะ อันนี้ใช่ปะ นี่ใช่จริงด้วย อ๋อ มัน มัน มันม่วงหลอก แล้วมันค่อยทอง โอ้โห เทเทท่า แม่งไม่ใช่ละ ตัวอะไรอะ โลซันโลซันน่าอ่ะไม่ไม่รู้ว่าเก่งไหมอ่ะเออแต่ แต่คืออยากได้จิซาโตะ โอเคโลที่ห้าสิบครับ จะมาไหม ภาวนาให้มาเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหแม่งอีกแล้ว โอ้รอบนี้ไม่มีทองอะไรด้วยโอ้โห ม่วงอลาม โลที่หกสิบ หมดยังเนี่ย เพชรกูเนี่ยหมดยัง โลที่หกสิบ โอเคยังไม่มา ไม่มาด้วยไม่ทองเลย หมดแล้วโอ้โหไม่มาเลย โอ้ มาตัวเดียวแล้วก็ไม่มาเลยโอเคแต่ว่าร้านไม่อ่ะเดี๋ยวเอาไปแลกไว้ เอาไว้รอ ทาคินะเนาะเออโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยืดเวลากดกาชาเพิ่มนะโอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปแล้วแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว part เนี่ยผม ผมว่าเดี๋ยวผมไปซื้อนะครับช่วงใกล้ๆหมดนะครับผมโอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปใครชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย